สวัสดีครับพบผม TE4M นะครับ นี่คือสรุปข่าวก่อนเปิดตัวของ iPhone 17 ซีรีส์ มาเริ่มกันที่ iPhone 17 Pro Series นะครับ iPhone 17 Pro จะมีดีไซน์กล้องใหม่ที่จะเป็นแนวนอน พร้อมการกลับมาใช้บอดี้อลูมิเนียม และอาจจะมีแผ่นกระจกด้านหลังในส่วนของ MagSafe ซึ่งการที่กลับมาใช้บอดี้อลูมิเนียมนี้ก็อาจจะเพราะในเรื่องของความร้อนนะครับ แม้ว่าไทเทเนียมจะดูพรีเมียมและแข็งแรงกว่าก็ตาม มาต่อกันที่กล้องนะครับ กล้อง telephoto ของ iPhone 17 Pro Series จะอัปเกรดไปใช้เซ็นเซอร์ขนาด 48 เมกะพิกเซล จากตัวเดิมที่มีขนาด 12 เมกะพิกเซล ที่จะทำให้ซูมได้ไกลขึ้นไปอีก และทำให้กล้องหลังทุกตัวของ iPhone 17 Pro และ Pro Max เนี่ยมีขนาดเซ็นเซอร์เท่ากันที่ 48 เมกะพิกเซลนะครับ ในส่วนของกล้อง Wide Angle หรือกล้องตัวปกตินะครับ ก็อาจจะมีความสามารถใหม่นะครับ เป็นความสามารถในการปรับรูรับแสงอัตโนมัติ เพื่อปรับกับสภาพแสงและความชัดลึกชัดตื้นของภาพ ส่วนกล้องหน้าก็จะมีการอัปเกรดจาก 12 เมกะพิกเซล เป็น 24 เมกะพิกเซล ซึ่งจะทำให้ความละเอียดภาพที่สูงขึ้น และคุณภาพโดยรวมดีขึ้น ส่วนในเรื่องของชิปนะครับ iPhone 17 Pro ก็จะมาพร้อมกับชิป A19 Pro พร้อมกับแรม 12 GB ส่วนแบตเตอรี่ในปีนี้ก็อาจจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังไม่ชัดเจน มีบางแหล่งข่าวยังบอกว่า iPhone 17 Pro Max เนี่ยจะมีขนาดแบตเตอรี่ถึง 5,000 มิลลิแอมป์มาต่อกันที่สีนะครับ ซึ่ง iPhone 17 Pro ปีนี้จะมีสีใหม่อย่างสีส้ม หรือสีทองแดง รวมถึงสีดำ สีเทา สีเงิน และสีน้ำเงินเข้ม ซึ่งรุ่นใหม่ในปีนี้ก็จะเป็น iPhone 17 Air นะครับ ที่จะเน้นไปที่ความบางของตัวเครื่อง โดยจะมีความหนาเพียง 5.5 มิลลิเมตร ซึ่งจะเป็น iPhone ที่บางที่สุด พร้อมกับตัวเครื่องที่จะใช้ทั้งไทเทเนียมและอลูมิเนียม จะมีดีไซน์กล้องคล้ายกับ iPhone 17 Pro ที่จะเป็นแนวนอน แต่จะมีกล้องเพียง 1 ตัวขนาด 48 เมกะพิกเซล และกล้องหน้าขนาด 24 เมกะพิกเซล จะมีหน้าจอขนาด 6.6 นิ้ว ที่มี refresh rate 110 Hz ProMotion OLED และจะมาพร้อมกับชิป A19 ธรรมดา ซึ่งแน่นอนว่าในความบางนี้ iPhone 17 Air จะมีแบตที่น้อยที่สุดใน line-up และอาจจะมีแบตขนาดเดียวกับ iPhone 12 เลย ที่มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์หรือจะมีขนาดไม่เกิน 3,000 มิลลิแอมป์ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะไม่พอสำหรับการใช้งานทั้งวันสำหรับหลายๆคนนะครับ และในส่วนของสีนะครับ iPhone 17 Air จะมีด้วยกัน 4 สีนั่นก็คือสีดำ สีขาว สีทองอ่อน และสีฟ้าอ่อน และอาจจะมีราคาอยู่ที่ 1,099 ดอลลาร์ หรือประมาณ 35,000 บาทครับ ส่วน iPhone 17 ตัวธรรมดาในปีนี้จะมีดีไซน์เหมือนกับตัว iPhone 16 ของปีที่แล้วนะครับ แต่จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นจาก 6.1 นิ้วเป็น 6.3 นิ้ว ซึ่งจะเหมือนกับ iPhone 16 Pro ปีที่แล้วที่ได้รับการอัปเกรดนี้เหมือนกันนะครับ ที่จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นและขอบจอที่บางลง ซึ่งกล้องหน้าก็จะมีการอัปเกรดมาเป็นขนาด 24 เมกะพิกเซลเช่นเดียวกัน และในส่วนของจอนะครับ อาจจะมีการใช้จอ 120 Hz ProMotion OLED เหมือนกับรุ่นอื่นๆ ในปีนี้อีกด้วย ซึ่งจะเป็นครั้งแรกของ iPhone ที่ทุกรุ่นใช้จอ 110 Hz เหมือนกันหมด ในส่วนของชิปนะครับ iPhone 17 จะมีการใช้ชิป A19 ตัวธรรมดาพร้อมกับแรม 8 กิกและอาจจะมีด้วยกัน 6 สี นั่นก็คือสีดำ สีขาว สีเทา สีฟ้าอ่อน สีเขียว และสีม่วง และแน่นอนว่าปีนี้จะไม่มีรุ่น Plus นะครับ เพราะจะถูกแทนที่ด้วย iPhone 17 Air ซึ่งนอกจาก iPhone 17 Series แล้วก็อาจจะยังมี Apple Watch Series 11 Apple Watch Ultra 3 Apple Watch SE และ AirPods Pro 3 ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาจจะเปิดตัวในงาน Apple Event นะครับที่เปิดตัว iPhone ในวันที่ 10 กันยายนนี้ สนใจตัวไหนหรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ